寝ていて転んだ試しなしっていい言葉だよね。何も起こらないのが一番。
น้อยให้เยอะทำให้น้อยเมื่อทำน้อยย่อมพลาดน้อย ถือว่าเป็นประโยชน์ทองจริงนะฮะทุกคนสำหรับออโรร่านะจอมขี้เกียจของเรานะทุกคนจะเรียกว่าขี้เกียจก็ไม่ได้นะว่าเธอขี้เซานะชอบนอนไงแต่ว่าน่ารักโคตรเลยอ่ะคือผมให้นอนทั้งวันทั้งคืนนะผมบอกเลยแค่นั้นแหละดูนะ
僕、
อย่าเป็นมาร์คขอที่นอนทั้งวันทั้งคืนจังเลย
ただ寝てるだけでいいマスコット枠になりたいな。
มานอนห้องพี่ได้นะ ว่าไปฮะทุกคน เอาล่ะออโรร่าเนี่ยเป็นตัวละครที่สายฮิวนะทุกคนดูจาก skill ของเธอก็รู้นะเป็นสายฮิวแน่นอน 100% ฮะตอนนี้สายฮิวในทีมผมเนี่ยก็จะมี2ตัวนะทุกคนก็คือออโรร่ากับเอลีนะก็เป็นตัวละครที่ฮิวได้ทั้ง2ตัวเลยเรามาดูรายละเอียด skill ของเธอดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างมาท่าแรกคือน้ำยาบำบัดฮะออโรร่าจะมีพรสวรรค์ในการรักษาที่สูงมากในของทำสามารถ 53% ของการโจมตีทั่วไปรักษา unit ที่อยู่แถวเดียวกันกับตนเอง ส่วน skill ที่2เนี่ยนั่นคือประเภททดลองน้ำยากระตุ้นนะออโรร่ามีอย่างเพื่อนร่วมทีมบาดเจ็บพัฒนาตัวยาที่สามารถสร้างโล่ขึ้นมาได้ สามารถปลุกศักยภาพโดยไอเหนือ 48% ของการโจมตีตนเองสุ่มเสริมโล่ให้ฝ่ายตน3รายและทำให้เป้าหมายที่มีค่า HP ต่ำสุดเพิ่มเกราะและต้านทาน 10% ต่อเนื่อง2รอบนี้มีสร้างโล่ด้วยไงโอ้โหถือว่าสวยเอาเรื่องแน่นอนผมบอกเลยมา passive ต่อไปนั่นก็คือสารบูชายัญฮะเพื่อความเชื่อของอาเจลและจึงพยายามวิจัยสารบูชายัญในครั้งแรกที่ค่า HP ของตนต่ำกว่า 50% ทำให้ฝ่ายตนที่มีค่า HP ต่ำสุด1คนเข้าสู่สภาวะบูชายัญ1รอบต่อเนื่องก็ถือว่าเป็นละครที่น่ารักดีนะทุกคนแล้วก็มีการฮิวนะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาจัดทีมแล้วก็ไปตะลุยด่านกันฮะทุกคนงั้นวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับผมขอลาชมครับคลิปสั้นไปขออภัยนะพื้นที่ไม่พอจริงๆฮะ
Okay.
レストランで働いてた時は大変だったよ。ずっと起きてなきゃいけなかった。